ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนล วันนี้เรามาหาแมงมันกันนะคะพี่น้อง เอ้ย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  เถาวัลย์เว้ย นี่คือต้นป่าไม้สักนะคะ อันนี้ภูเขานะคะ เหมือนฝนจะตก เรามาหาแมงมันกันนะคะพี่น้อง ตามเจ้หงมาเด้อ นี่ภูเขานะคะ ภูเขาจะกั้นขวางหน้าเราก็จะหาแมงมันโลละสองพันนะคะ นี่ป่าไม้สัก ของเจ้หงเองนะคะ พี่น้อง มามาเรามาหาแมงมันกัน นี่นะคะต้นสัก ก็จะประมาณนี้ต้นใหญ่นะ สูงมาก ค่ะ กำลังผลัดใบอะ ต้นใหญ่แต่พ่อปลูกถี่ไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร ก็คุยละ นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงอันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนใหญ่ ค่ะติดเขา เรามาหาแมงมันกันแล้วค่ะ แล้วเราจะได้ไหมฝั่งนู่นก็ได้กัน ฝั่งนี้เรายังไม่มี เสียงเหยียบ ใบนี่ ใบสัก เห็นมันบินอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าบินมาจากไหน ตะวิดตะวิด เห็นแมงมันมันบินอยู่ เขาบอกฝั่งนี้มีอ่ะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นถนนแล้วค่ะ นะคะต้นสัก เดี๋ยวจะเอาจะข้าม ไปคันนะตรงนี้ นะคะ บอกแถวต้นไม้ใหญ่ๆแถวนี้ น่าจะมี หลานบอก แต่ตรงนี้จะเป็นห้วยอะ ลึกหน่อย เฮียไม่เอาละเฮียไม่หาละ แล้วเราจะข้ามตรงไหนวะ จะมีสระ และต้นไม้ใหญ่ ปลูกมาสามสิบกว่าปีแล้ว ซื้อมาสามสิบกว่าปีแล้ว อะไรจะปลูกอะไรนี้ ไถแล้ว มันจะอยู่ตามคันอย่างเงี้ย ตามคัน เนี่ยเฮียเอาขวดมาเบิ่มเลยนะ ไปเก็บไปตามไอ้นี่ยังดีกว่าเลย เก็บตาม ไฟ เสียงมันจะดังวีวีวี เขา ท้องฟ้า ต้องดูที่มันบินมา เราจะขึ้นตรงนี้แล้วนะพี่น้องเอ๊ะ ตรงนี้น่าจะขึ้นได้กว่า มันต้องคนพื้นที่ เราไม่ใช่คนพื้นที่ เราไม่รู้ว่า เขาหากันยังไง หาที่มันบินมา ปุ๊บ นี่ หออะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย อืม ใส่ถุงหมดเลยอะไรวะลิ้นจี่ ไปหาแมงมันกัน ไม่เจอก็กลับอ่ะ ร้อน เดินมาแค่นี้ยังร้อน ไปนั่งจิบ นั่งจิบ สิงดีกว่า เย็นๆเป็นบุญ ไหนๆเราก็มาบ้านนอกแล้ว นั่นอ่ะมันบินมาอีกแล้ว เอออยู่แถวไหนดิ เจ้าอยู่แถวไหนโลสองพันเลยนะ เออ เจ้าอยู่แถวไหน โลสองพันเลยดิ ต้องดูมันออก ออกจากซองคนไป หากันตึมเลยเนี่ย นั่น ตามเขาอะ หลังบอกแถวนี้มี เอามีแมวเลย ใช่แก้วเหรอ แก้ว เฮ้ยไม่ใช่ดิ ใช่แก้วดิ เนี่ย มาจากไหนอะ เป็นอีกละหนึ่งตัวละ ใช่ปะ เราต้องพูดนะ มาจากไหน มันมาจากไหน เดี๋ยวคันกันนา หลานบอก อุ้ยมะม่วง แคมแดงมั้ง สวยด้วย น่ะ ก็ดังมาดังโซโซก็ใช่แหละ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะมาชมคลิปให้เจ้หง ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมกด กระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ มะม่วงลูกเบ้อเริ่มเลยดิ โอ้ย สวยด้วยดิ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย